ปีศาจแดง Manchester united ตกเป็นข่าวยื่นข้อเสนอให้แข้งจอมเทคนิคพิจารณาแล้วหวังดึงมาร่วมทัพซัมเมอร์นี้ อามาสปอร์ตสื่อฝรั่งเศสตีข่าวปีศาจแดง Manchester united สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ ลีกอังกฤษยื่นข้อเสนอเพื่อทาบทามอาเดรียงราบิโอกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสของม้าลายยูเวนตุดมาสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ เป็นที่เข้าใจกันว่าราบิโอกำลังจะหมดสัญญากับยูเวนตุสหลังจบฤดูกาลนี้ และการเจรจาต่อสัญญากับม้าลายก็ไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใด เพราะคุณแม่ของนักเตะเรียกร้องค่าเหนื่อยสูงถึง 10 ล้านยูโรต่อฤดูกาลนั่นทำให้มีโอกาสสูงที่เจ้าตัวจะย้ายออกจากถิ่นอาลีอันเตเดียมแบบไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งล่าสุดสื่อแดนน้ำหอมรายงานว่า Manchester united ยื่นข้อเสนอเบื้องต้นให้ราบิโอพิจารณาแล้ว โดยเอริก เทน ฮากผู้จัดการทีม Manchester united เป็นแฟนตัวยงของแข้งรายนี้ โดยความจริงปีศาจแดงก็เกือบจะได้ราบิโอมาร่วมทัพเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วถึงขั้นตกลงค่าตัวเรียบร้อยแต่สุดท้ายดีลล่มลงไปในที่สุดเนื่องจากคุยเรื่องค่าเหนื่อยไม่ลงตัว